ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นิ่งเฟิงจื้อก็บอกว่าพ่อของเขาคือพรหมยุทธ์เฮาเทียน ตอนนั้นเขายังไม่ค่อยเชื่อ แต่ในตอนนี้ไททันที่แข็งแกร่งมาก กลับยอมรับเขาในฐานะนายน้อย ซึ่งเป็นลูกชายของถังเฮา เขาจะไม่เชื่อมันได้อย่างไร ความตกใจอย่างรุนแรงและข้อมูลที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้หัวใจของถังซานยิ่งสับสนไปชั่วขณะปล่อยให้ไททันคุกเข่าต่อหน้าเขาไปชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นเมื่อเขาได้สติขึ้นมา เขาก็ได้พูดว่าท่านผู้อาวุโส ลุกขึ้นก่อนเถอะ เราไปหาที่คุยกันที่เงียบๆดีไหม จากนั้นไททันก็ยืนขึ้นและพูดว่านายน้อย โปรดกลับบ้านพร้อมกับตาเฒ่าคนนี้ได้หรือไม่ ถังซานมองหน้ากับเซียวโจ จากนั้นก็พยักหน้า ไททันและครอบครัวของเขากลับไปบ้านก่อน ถังซานและเซียวโจตามไปทีหลัง เมื่อถังซานและเซียวโจไปหาไททัน เขาก็กำลังนั่งสมาธิอยู่เมื่อเห็นถังซาน เขาก็ลุกขึ้นยืนและทักทายทันที ก่อนที่ถังซานจะทันได้ตอบโต้ ไททันก็คุกเข่าลงอีกครั้ง ตาเฒ่าคนนี้ทำให้นายน้อยได้รับบาดเจ็บ โปรดลงโทษตาเฒ่าคนนี้ด้วย เมื่อมองดูพ่อและโรคไทหนัวและไทหลงคุกเข่าลงร่วมกับไททัน รอยยิ้มแห้งๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซาน ถังซานพูดขึ้นว่า ผู้อาวุโส ท่านลุกก่อนเถอะ เราคุยกันได้ ข้าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านน่าจะอธิบายให้ข้าฟังก่อนดีไหม ข้าเกรงว่าท่านจะยอมรับผิดคน ข้าอาจจะไม่ใช่นายน้อยที่ท่านพูดถึงก็ได้ ไททันตกตะลึงไปชั่วขณะยืนขึ้น มองดูถังซานตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วจึงถามว่า พ่อของเจ้าชื่อถังเฮาใช่หรือไม่ ถังซานพยักหน้าใช่พ่อของข้าคือถังเฮาแต่เขาอาจจะไม่ใช่นายท่านที่ท่านพูดถึง ไท่ทันกล่าวอย่างจริงจังว่าถ้าพ่อของเจ้าคือถังเฮาก็ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนายน้อยท่านใช้เวลาหลายปีกับนายท่านของท่านอย่างไรท่านใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ย่างเงินครามได้อย่างไร ช้าก่อนถังซานหยุดไท่ทันอย่างกระตือรือร้นและพูดต่อว่าผู้อาวุโสท่านบอกข้าหน่อยได้ไหมว่าพ่อของข้าเป็นใครกันแน่ที่ท่านบอกว่าเป็นนายท่านทำไมท่านถึงเรียกเขาแบบนี้นายน้อยท่านไม่รู้เลยงั้นเหรอนายท่านไม่ได้บอกอะไรท่านเลยใช่ไหมดวงตาของไท่ทันฉายแววครุ่นคิดและเขาเดินไปมาในห้องนายน้อย ท่านช่วยบอกตาเฒ่าคนนี้หน่อยได้ไหม ว่าท่านกับนายท่านใช้ชีวิตกันมาอย่างไร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หากนายท่านไม่ได้บอกชายชราคนนี้ก็ไม่กล้าพูดอะไรมากเกินไป ถังซานรู้สึกทุกข์ใจอยู่พักหนึ่งและเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ พ่อของข้าได้ข้าอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมาตั้งแต่เด็กพ่อของข้าเป็นช่างตีเหล็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้าน นอกจากงานแล้วเขาก็มีงานอดิเรกเพียงอย่างเดียวในแต่ละวัน นั่นก็คือการเดิม ช่างตีเหล็กงั้นเหรอไท่ทันเบิกตากว้างดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสีสันที่เหลือเชื่อและเขาของเขาสั่นสะท้านเป็นเวลานานและเขาก็อดใจตัวเองไม่ได้เป็นเวลานานเขาพูดขึ้นว่า นายท่านท่านมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร ตอนแรกท่าน ไท่ทันร้องไห้และเขาไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ ถังซานรู้สึกสับสนเล็กน้อยเขาบอกไปแล้วว่าชีวิตของพ่อเขาในวัยเด็กนั้นยากลำบากเพียงใด เหตุใดวิญญาณพรหมยุทธ์ผู้ทรงพลังที่อยู่ตรงหน้าเขาจึงยังคิดว่าพ่อของเขาเป็นนายท่านอย่างที่เขาพูดผู้อาวุโส ข้าคิดว่าท่านคงจะจำคนผิดแล้วละท่านพ่อของข้าเป็นเพียงช่างตีเหล็กธรรมดาคนหนึ่ง ถังซานอดไม่ได้ที่จะเน้นย้ำอีกครั้ง ให้ทานเช็ดน้ำตาของเขานายน้อยแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าทำไมนายท่านถึงไม่บอกตัวตนของเขาให้กับท่านทราบแต่ข้าแน่ใจว่าข้าจะไม่ยอมรับผิดคน คนอื่นอาจจะผิดพลาดได้แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ผิดพลาดได้หรือไม่ข้าขอถามนายน้อยหน่อยได้ไหมว่าท่านสืบทอดวิญญาณยุทธการต่อสู้ย่างเอครามมาจากใคร ถังซานกล่าวว่ามันน่าจะเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ถ่ายทอดมาจากแม่ของข้า ไท่ทันถามว่าแล้ววิญญาณยุทธการต่อสู้อันที่สองของท่านล่ะขอนเล็กๆที่ท่านถือไว้ในมือซ้ายก่อนหน้านี้มาจากใคร ถ้าย่างเงินครามมาจากแม่ของท่านดังนั้นมันจึงมีเพียงความเป็นไปได้เดียวเท่านั้นสำหรับค้อน มันมาจากพ่อของท่านข้าสามารถที่จะจำวิญญาณยุทธการต่อสู้อื่นๆผิดได้แต่ถ้าข้าจำค้อนเฮ้าเทียนของนายท่านผิดข้าก็ไม่มีหน้าตาที่จะอาศัยอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป เนื้อสัมผัสของค้อนเฮ้าเทียนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะและข้าก็ติดตามนายท่านมาโดยตลอดข้าจะจำมันไม่ได้ได้อย่างไร นี่คือวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน แต่ทว่าคำพูดของไททันก็มีข้อบกพร่อง เมื่อได้ยินคำว่าค้อนเฮ้าเทียนถังซานก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง อาจารย์สอนเขามาหลายปีและแน่นอนว่าเขาบอกว่าสำนักหลักทั้งเจ็ดคืออะไรในบรรดาสำนักหลักทั้งเจ็ดนั้นมีสำนักที่อยู่ระดับบนสามสำนักและสำนักที่อยู่ระดับล่างสี่สำนัก สำนักที่อยู่ระดับบนคือสำนักเฮ้าเทียนสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติและสำนักสายฟ้าทรราชเหตุผลที่พวกเขาถูกเรียกว่าสามสำนักระดับบนเพราะว่ามีอย่างน้อยหนึ่งราชทินนามพรหมยศที่นั่งอยู่ในสามสำนักนี้แม้ว่าความแข็งแกร่งของสำนักระดับล่างสี่สำนักจะน่าประทับใจแต่ก็ไม่มีบุคคลที่แข็งแกร่งซึ่งเป็นราชทินนามพรหมยศ ในบรรดาสำนักเหล่านี้สำนักเฮ้าเทียนถือเป็นสำนักที่พลังอำนาจสูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัย ในสามสำนักชั้นนำในการประเมินของวิญญาจารย์สำนักเฮ้าเทียนและสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติต่างก็เป็นสำนักที่มีสองราชทินนามพรหมยศแม้ว่าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติจะเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้เสริมที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อที่จะช่วยเหลือพรหมยุทธ์ทั้งสองแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพรหมยุทธ์ทั้งสองของสำนักเฮ้าเทียนก็มีโอกาสไม่มากนักที่จะชนะ ด้วยเหตุนี้จึงอาจกล่าวได้ว่าสำนักเฮ้าเทียนแห่งนี้อยู่ในอันดับหนึ่งในบรรดาสำนักหลักทั้งเจ็ดและเป็นสำนักอันดับที่หนึ่งของทวีปโต้หลัวทั้งหมด และวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สืบทอดมาจากสำนักเฮ้าเทียนนั้นเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทอาวุธชนิดหนึ่งมันมีชื่อว่าค้อนเฮ้าเทียน อาจารย์ใหญ่ไม่ได้พูดอะไรมากเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะของสำนักเฮ้าเทียนทั้งหมดสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถังซานรู้อยู่แล้วในขณะนี้ ไท่ทันที่อยู่ตรงหน้าเขาพูดว่าค้อนของเขาคือค้อนเฮ้าเทียนจริงๆแล้วเขาจะไม่ตกใจในใจได้อย่างไร เขาชูมือซ้ายขึ้นแสงสีดำก็วาบขึ้นและค้อนเฮ้าเทียนก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนฝ่ามือของถังซาน นี่คือค้อนเฮ้าเทียนจริงๆงั้นเหรอ คราวนี้เขาเข้าใกล้มากขึ้นไท่ทันสังเกตค้อนสีดำในมือของถังซานได้อย่างชัดเจนขึ้น เมื่อค้อนปรากฏขึ้นเท่านั้นเขาจึงพยักหน้าโดยไม่ลังเลและพูดขึ้นว่ามีเพียงสายเลือดตรงเท่านั้นที่จะมีค้อนเฮ้าเทียนแบบนี้ได้แต่ในสายเลือดตรงของสำนักมีเพียงนายท่านเท่านั้นที่หายไปหลายปี และนายท่านก็ชื่อว่าถังเฮาข้าไม่สามารถที่จะจำผิดได้อย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรอย่างละเอียดแต่ในเวลานี้ก็เทียบเท่ากับการบอกว่าถังซานเขาเป็นคนมาจากสำนักเฮาเทียน ท่านหมายความว่าพ่อของข้ามีสายเลือดตรงจากสำนักเฮาเทียนแล้วข้าก็เหมือนกับเขางั้นเหรอไม่หรอกมันเป็นไปไม่ได้ถ้าพ่อของข้าเป็นสมาชิกของสำนักเฮาเทียนจริงๆทำไมเขาถึงต้องลดตัวลงมาเป็นช่างตีเหล็กด้วยล่ะ ฐานะของสำนักเฮาเทียนในโลกของวิญญาจารย์ทั้งหมดเป็นอย่างไร นั่นคือการดำรงอยู่ที่ทรงพลังที่แม้แต่หอสำนักวิญญาณยุทธก็ไม่สามารถที่จะรุกรานได้ง่ายๆ ในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวมมีเพียงเจ็ดสำนักหลักเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับสำนักวิญญาณยุทธได้โดยเฉพาะในบรรดาสำนักหลักทั้งเจ็ดแห่งนั้นสำนักเฮาเทียนถือเป็นสำนักที่ลึกลับมากและแทบไม่มีใครรู้ว่าสำนักนี้ตั้งอยู่ที่ใด แต่ศักดิ์ศรีของสำนักเฮาเทียนเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้าร่วงเกินได้ง่ายๆ แม้แต่องค์สังฆราชแห่งสำนักวิญญาณยุทธในปัจจุบันก็ยังเป็นที่เคารพนับถือสำหรับเขา หากพ่อของเขาเกิดที่สำนักเฮาเทียนและมีสายเลือดโดยตรงแล้วล่ะก็แม้ว่าเสี่ยวจูจะรู้จักตัวตนของถังซานแต่เขาก็ยังคงตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำอธิบายของไท่ทัน พ่อของข้าเกิดที่สำนักเฮาเทียนงั้นเหรอผู้อาวุโสข้าขอร้องละบอกความจริงกับข้าหน่อยได้ไหมในเมื่อพ่อของข้าเกิดที่สำนักเฮาเทียนทำไมเขาถึงมาอยู่กับข้าที่หมู่บ้านแห่งนั้นเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอบอกข้าหน่อยได้ไหมข้าต้องรู้ความลับนี้ให้ได้ ไท่ทานมองดูถังซานน้ำตาไหลอีกครั้งเขาจินตนาการได้อย่างเต็มที่ว่าถังซานโดดเดี่ยวและไร้ทางสู้เพียงใดในช่วงหลายปีนี้ที่ไม่มีแม่ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กและเมื่อเขาอายุหกขวบพ่อของเขาก็จากไป เขาอดไม่ได้ที่จะกางแขนของเขาและกอดถังซานไว้ในอ้อมแขน นายน้อยนายน้อยผู้น่าสงสารของข้าท่านต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายปีแล้วจริงๆอารมณ์ของถังซานในตอนนี้ปั่นป่วนอย่างมากแต่เขาก็ยังรู้สึกสับสนเล็กน้อย ข้อมูลที่จู่ๆก็ทำให้ความคิดของเขาสับสนไปหมดและคำว่า สำนักเฮาเทียนก็ทำให้เขาตกใจมากเกินไปนายน้อยข้าไม่สามารถเล่าเรื่องของนายท่านในตอนนั้นให้ท่านฟังได้นั่นเป็นความลับของนายท่านเพียงผู้เดียวแม้แต่ตัวข้าเองก็ไม่เข้าใจดีนักว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่ท่านต้องรู้ก็คือ นายท่านคือชายผู้ยืนหยัดอย่างมั่นคงซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลกและไม่มีใครเทียบเขาได้เดิมทีกลุ่มของข้านั้นเป็นหนึ่งในสี่กลุ่มของสำนักเฮาเทียนเรียกว่ากลุ่มพลัง และเป็นเพราะนายท่านที่ทำให้ข้าตัดสินใจออกจากสำนักเฮาเทียนและมายืนหยัดด้วยตัวเองอีกครั้งในเมืองแห่งนี้ตอนนี้เมื่อนายท่านปรากฏตัวอีกครั้งตระกูลของข้าก็จะเป็นของนายท่านอย่างไม่ต้องสงสัยแม้ว่านายท่านจะไม่อยู่ที่นี่แต่ก็ยังมีนายน้อยอยู่ที่นี่จากนี้ไป ตระกูลต้ารีจะเป็นข้ารับใช้ของท่าน ตระกูลนี้มีวิญญาจารย์ทั้งรุ่นเยาว์และวัยกลางคน รวม สองร้อยสิบเจ็ด คน ซึ่งทุกคนสามารถทำหน้าที่ให้นายน้อยได้ เสี่ยวจูรู้ความลับของถังซานเช่นกัน แต่เขาก็ไม่สามารถบอกถังซานได้ เพราะพ่อของเขาบอกเขาได้แค่เรื่องนี้เท่านั้น ดวงตาของถังซานพร่ามัวไปเล็กน้อย และพ่อของเขาจากมาเกือบจะแปดปีแล้วและไม่มีข่าวคราวใดๆเกิดขึ้นเลย ไม่สามารถพูดได้ว่าเขาไม่มีร่องรอยของความเครียดแค้น แต่ในเวลานี้ถังซานก็รู้สึกถึงความไร้หนทางของพ่อของเขาอย่างกระทันหัน หากเขามาจากสำนักเฮาเทียนจริงๆ และเป็นนายท่านอย่างที่ไท่ทันพูดถึง ทำไมเขาต้องมาอยู่ที่หมู่บ้านวิญญาณแห่งนั้น และเป็นช่างตีเหล็กที่นั่น มันช่างไร้ความช่วยเหลือและน่าเศร้าขนาดไหน เมื่อคิดถึงเสียงกรีดร้องของพ่อ เมื่อเขากลับชาติมาเกิด ถังซานดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เขาจับแขนที่แข็งแกร่งของไท่ทันด้วยมือทั้งสองข้างและพูดว่า ผู้อาวุโส ตอนนี้หัวใจของข้ากำลังสับสนวุ่นวาย ข้าต้องการสงบสติอารมณ์และคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไท่ทันรีบกล่าวว่านายน้อย โปรดอย่าใช้คำว่าผู้อาวุโสกับข้าอีก เรียกข้าว่าตาเฒ่าไท่ทันก็ได้ ถังซานยิ้มอย่างขมขื่นและพูดขึ้นว่า ท่านเป็นปู่ของไท่หลง และข้ากับเขาก็เป็นเพื่อนกัน อายุน้อยกว่าเขาด้วยซ้ำ ถ้าท่านไม่รังเกียจ ข้าจะเรียกท่านว่าท่านปู่ไท่ แต่ถ้าว่านายน้อย มันจะดีงั้นเหรอ ไท่ทันลังเล ถังซานกล่าวว่าแม้ว่าพ่อของข้าจะอยู่ที่นี่ เขาก็จะเห็นด้วยกับสิ่งที่ข้าเรียกท่านอย่างแน่นอน ท่านปู่ไท่ ท่านโปรดเก็บเรื่องราวชีวิตของข้าเป็นความลับด้วย ข้าต้องการคิดอะไรบางอย่างอย่างใจเย็น เสี่ยวจูมองดูถังซานด้วยความรู้สึกขมขื่นเล็กน้อย บางทีอาจเป็นเพราะประสบการณ์ชีวิตของเขาคล้ายกับของถังซานมาก พวกเขาจึงรักใคร่เอ็นดูซึ่งกันและกัน เรื่องนี้ก็จริงเช่นเดียวกับเสี่ยวโจ เขาไม่รู้ว่าพ่อของเขาเป็นใครเช่นกัน หลังจากเขาข้ามมายังโลกนี้แล้ว แม่ของเขาก็จากไปตอนนี้ ประสบการณ์ชีวิตของถังซานก็ชัดเจนแล้ว แล้วประสบการณ์ชีวิตของเขาล่ะจะเป็นอย่างไร พ่อของถังซานคอยเฝ้าดูถังซานอยู่เป็นความลับ แล้วพ่อของเขาล่ะ เขามีเอกลักษณ์ของตัวเองเป็นอย่างไร ในเวลานี้เสี่ยวโจก็นึกถึงหญิงสาวผมสีเงินในป่าใหญ่ชิงโต เธอกล่าวในตอนแรกว่าเขาไม่แข็งแกร่งพอ และดูเหมือนว่าเธอจะรู้ความลับของเขาแล้ว ดูเหมือนว่าการแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น จึงจะสามารถไขปริศนาประสบการณ์ชีวิตของตนเองได้ ถังซานและเสี่ยวโจเดินออกจากบ้านของไท่ทันและพวกเขาก็กลับไปที่โรงเรียนสายฟ้าสีน้ำเงิน ในขณะนี้อาจารย์ดูเหมือนกำลังจะรอถังซานอยู่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ